บาทหลวงแมทธิวฮาโลเป็นชายผู้สร้างชีวิตของเขาบนพื้นฐานของความเชื่อและความทุ่มเท ในฐานะผู้นำของโบสถ์เฟสวูดในเมืองฮุสตันเขาเป็นที่รู้จักจากบุคลิกภาพอันโดดเด่น ความถ่อมตนและศรัทธาที่ไม่มีวันเสื่อมคลายการเทศน์ของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และความสามารถในการเชื่อมโยงกับกลุ่มคริสตจักรทำให้เขาเป็นที่รักในชุมชนภรรยาของเขาเอเวอร์ลิน ก็ได้รับการชื่นชมไม่แพ้กันพวกเขามีลูกสองคนลูกสาววัยรุ่นชื่อลาล่าและลูกชายวัยเยาว์ชื่อบรูซซึ่งมักจะเห็นพวกเขาช่วยงานในโบสถ์เสมอ สะท้อนถึงค่านิยมคริสเตียนที่บริสุทธิ์ที่แมทธิวสอนอย่างสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามภายใต้ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของครอบครัวนี้มีความจริงอันดำมืดซ่อนอยู่เจลีฟอร์สเตอร์แม่ของเอเวอร์ลินเพิ่งสูญเสียสามีไปจากอาการป่วยและไม่สามารถหาที่อยู่อาศัยสำหรับตัวเองได้จึงย้ายมาอยู่กับครอบครัวฮาโลเจลีเป็นหญิงวัยปลาย60 ปีที่สง่างามและมีพลังชีวิตที่ขัดแย้งกับอายุของเธอความงามของเธอเป็นอมตะใบหน้าคมชัดและออร่าลึกลับที่ทำให้เธอดูโดดเด่น ในทุกๆฝูงชนแม้ว่าเอเวอร์ลินจะต้อนรับแม่ของเธอเข้ามาอย่างเต็มใจแต่เธอก็ไม่รัก พูดถึงความตึงเครียดที่เริ่มก่อตัวอยู่เบื้องหลังไม่นานนักจีลีและแมทธิวก็สนิทสนมกันมากขึ้นสิ่งที่เริ่มต้น จากการเป็นเพื่อนที่ปลอบประโลมใจกันกลับกลายเป็นบางสิ่งที่ทั้งสองไม่เคยคาดคิดความสง่างามและวุฒิภาวะของเจียลีดูเหมือนจะมอบสิ่งที่เอเวอร์ลินในบทบาทของภรรยาและแม่ที่ยุ่งเหยิงไม่สามารถให้ได้เธอมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแรงกดดันของแมทธิวมักจะให้คำแนะนำหรือเพียงแค่เป็นที่พักพิงจากความต้องการที่ไม่หยุดหย่อนในงานรับใช้ศาสนาของเขามากไปกว่านั้นเธอมักจะชวนเขาคุยตอนกลางคืนเกี่ยวกับปัญหาของเขา และเมื่อเวลาผ่านไปการสนทนาเหล่านี้ก็เริ่มลึกซึ้งมากขึ้นแมทธิวรู้สึกถูกดึงดูดต่อเจลีไม่ใช่แค่เพราะความฉลาดของเธอแต่ยังรวมถึงเสน่ห์ทางกายภาพของเธอเช่นกันในตอนแรกเขาพยายามแก้ตัวว่าความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวต่อเธอเป็นเพียงการสนับสนุนทางอารมณ์เขาบอกตัวเองว่ามันไม่เป็นอันตรายเป็นเพียงความใจดีของผู้หญิงสูงอายุที่เข้าใจเขาดีกว่าใครๆแต่ไม่นานการพบปะยามค่ำคืน ก็เริ่มกลายเป็นบางสิ่ง ที่อันตรายกว่านั้นขอบเขตที่พวกเขาเคยรักษาไว้เริ่มเลือนหายไปและความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความรักที่เร่ ร้านและลับๆจีลีแม้จะอายุมากแล้วแต่ยังคงเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความปรารถนา และแรงปรารถนาระงับเธอก็ถูกดึงดูดต่อแมทธิวด้วยเช่นกันจากความเข้มแข็งของเขาบุคลิกทรงพลังและความสำคัญที่เขามีในชุมชนแมทธิวรู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดเขาได้สัญญากับเอเวอร์ลินและโดยในคือกับพระเจ้าว่าเขาจะจงรักภักดีอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เจอเจลีเขาพบว่าตัวเองรู้สึกขัดแย้งราวกับว่าบางสิ่งในตัวเขาโหยหาอะไรบางอย่างมากขึ้นแม้จะรู้สึกผิดแต่ก็มีแรงดึงดูดระหว่างพวกเขาที่ทั้งสองไม่อาจต้านทานได้ความสัมพันธ์ลับๆนี้ยังคงถูกปกปิดอยู่หลังประตูที่ปิดสนิทของบ้านซ่อนเร้นจากสายตาที่เฝ้ามองของเอเวอร์ลิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ลับนี้ได้กลายเป็นมากกว่าแค่การหลีกหนีทางอารมณ์สำหรับทั้งแมทธิวและจีลีมันกลายเป็นแรงผลักดันที่ครอบงำชีวิตของพวกเขาการเชื่อมโยงที่เคยเรียบง่ายได้ลึกซึ้งขึ้นจะนอกลายเป็นบางสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งในวันหนึ่งจีลีค้นพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ความตกใจจากการเปิดเผยนี้ทำให้โลกที่ไม่มั่นคงของพวกเขาราวกับถูกกระแทกอย่างรุนแรงการตั้งครรภ์ของจีลีเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะเปิดเผยทุกสิ่งที่พวกเขาพยายามปกปิดมาอย่างยากลำบากชีวิตที่แมทธิวสร้างขึ้นอย่างระมัดระวังโบสถ์ ครอบครัวและชื่อเสียงของเขากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะพังทลายลงและเขารู้ดีว่าไม่มีทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเวลาผ่านไปความตึงเครียดระหว่างแมทธิวและจีลีเริ่มชัดเจนขึ้นการตั้งครรภ์ของเจเยลีเป็นความลับที่ทั้งสองพยายามปกปิดในขณะที่เธอพยายามรักษาภาพลักษณ์ของการใช้ชีวิตปกติบางสิ่งในครอบครัวฮาโลได้เปลี่ยนไปแล้วเอเวอร์ลินเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในพฤติกรรมของแม่จีลีผู้ที่เคยเป็นภาพของความสง่างาม และความสงบกลับกลายเป็นคนห่างเหินความอบอุ่นที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาที่ชวะ นอให้รู้สึกไม่สบายใจเธอเริ่มถอนตัวจากการทำกิจกรรมกับครอบครัวมักจะอ้างว่าเหนื่อยเป็นข้ออ้างเอเวอร์ลินรู้สึกกังวลแต่ด้วยความไว้วางใจมากเกินไปเธอคิดว่ามันเกิดจากความเครียดในการปรับตัวหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตแต่ลึกๆแล้วเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติขณะเดียวกันแมทธิวพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของความรู้สึกผิดและความกลัวเขาเคยภาคภูมิใจในความซื่อสัตย์ทางศีลธรรมความจงรักภักดีต่อพระเจ้าและความมุ่งมั่น ต่อครอบครัวของเขาแต่ความสัมพันธ์ลับกับจีลีกำลังฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆเขาเคยระมัดระวังเสมอเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของบาทหลวงที่ชอบธรรมและเป็นที่เคารพแสงนำทางของโบสถ์เฟทวูดแต่ความสัมพันธ์กับจีลีเป็นความลับดำมืดที่อาจทำลายทุกอย่างที่เขาเคยสร้างมาอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่พวกเขาพบกันในเงามืดเขาก็ไม่สามารถต้านทานเธอได้ความเครียดเริ่มปรากฏชัดบนตัวเขาบุคลิกที่เคยสงบ และมั่นคงกลับกลายเป็นความไม่มั่นคงและผิดปกติเขาเริ่มหงุดหงิดใจลอยระหว่างเทศและห่างเหินกับกลุ่มคริสตจักรเสียงกระซิบแห่งความสงสัยเริ่มแพร่กระจายแดเนียลครูซสมาชิกโบสถ์มายาวนานและผู้สังเกตการพฤติกรรมมนุษย์ที่เฉียบคมสังเกตเห็นปฏิสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างแมทธิวและจีลีเขาเริ่มเชื่อมโยงจุดต่างๆมองดูจีลีที่ดูมีความลับมากขึ้นและแมทธิวที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงภรรยาของเขามากขึ้นเรื่อยๆแม้จะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดแต่สัญชาตญาณของแดเนียลบ่งบอกว่ามีบางสิ่งผิดปกติอย่างมากเขาเริ่มสังเกตพวกเขาอย่างเงียบๆจดจำทุกการแลกเปลี่ยนทุกเหตุการณ์แปลกๆที่ดูไม่สมเหตุสมผลเอเวอร์ลินแม้จะรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆก็ยังไม่รู้ถึงขอบเขตเต็มของความทรยศของสามีเธอคิดว่าพฤติกรรมแปลกๆของเขาเกิดจากความกดดันในงานรับใช้ศาสนาแต่ความรู้สึก งสัยเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของเธอและเธอไม่สามารถสลัดความรู้สึกว่าการมาอยู่ในบ้านของแม่เธอนั้นกำลังทำให้ระยะห่างระหว่างเธอกับแมทธิวเพิ่มขึ้น เธอเริ่มตั้งคำถามว่าเธอรู้จักสามีของเธอดีพอหรือยังบ่อยครั้งที่เธอจับได้ว่าเขามองเจลีสายตาของเขาหยุดอยู่นานเกินไป หรือเห็นพวกเขาแลกเปลี่ยนรอยยิ้มที่ดูฝืนๆในทางเดินของบ้านคืนหนึ่ง หลังอาหารเย็นเอเวอร์ลินสังเกตเห็นว่าเจลีดูซีดผิดปกติเมื่อเธอถามแม่ว่าทุกอย่างโอเคไหมเจลีปัดมันทิ้งด้วยรอยยิ้มอ้างว่าเธอแค่รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย แต่มีความไม่สบายใจบางอย่างในดวงตาของเธอที่เอเวอร์ลินไม่อาจละเลยได้เมื่อวันเวลาผ่านไปสภาพของเจลีก็แย่ลงการตั้งครรภ์ของเธอกลายเป็นชัดเจนมากขึ้นและเธอดูเหมือนจะหลบซ่อนอยู่ในโลกของตัวเองเอเวอร์ลินซึ่งยังไม่รู้ถึงความจริงของสถานการณ์เริ่มกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของแม่ในขณะเดียวกันแมทธิวก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นการตั้งครรภ์ของเจลีไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไปและสถานการณ์กำลังพุ่งสูง จนควบคุมไม่ได้เขาสามารถรู้สึกได้ว่ากำแพงรอบตัวเขากำลังปิดลงความปรารถนาของเขาที่จะรักษาภาพลักษณ์ครอบครัวที่สมบูรณะ แบบกำลังผลักเขาไปสู่จุดสูญเสียสติเมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นเขารู้ว่าจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างแต่เขาจะทำอย่างไร จะสารภาพทุกอย่างกับเอเวอร์ลินทำลายครอบครัวของเขาและเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำของเขาหรือจะหาทางปกปิดความจริงก่อนที่จะสายเกินไป ทุกวันที่ผ่านไปนำเขามาใกล้จุดแตกหักมากขึ้นและความกลัวจากการถูกเปิดเผยก็คอยหลอกหลอนเขาอย่างต่อเนื่องภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นอย่างระมัดระวังกำลังจะพังทลาย และไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้เพื่อหยุดมันวันที่เจลีฟอสเตอร์หายตัวไปเริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาอากาศสดใสใน ถนนที่เงียบสงบในชานเมืองฮุสตันส่องแสงอุ่นๆลงบนบ้าน หลังเล็กๆของครอบครัวฮาโลเอเวอร์ลินใช้เวลาตอนเช้าเตรียมอาหารเช้าให้ครอบครัวและจัดเตรียมเอกสารสำหรับโบสถ์ของสามีเธอคาดหวังว่าเจลีจะมาทานอาหารร่วมกันแต่เมื่อนาฬิกาเดินผ่านเวลาอาหารเช้าตามปกติเอเวอร์ลินเริ่มรู้สึกกังวลเจลีเคยตรงต่อเวลาเสมอโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงกิจวัตรของครอบครัวเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงโดยไม่มีข่าวจากแม่เอเวอร์ลินจึงโทรหาโทรศัพท์มือถือของเธอแต่ไม่มีใครรับสายความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มเกาะกินในอกของเธอ เธอถามแมทธิวว่าเขาเห็นเจลีไหมแต่เขาก็ดูตกใจเช่นกันใบหน้าของเขาตึงเครียดราวกับว่าความกลัวแวบผ่านเข้ามาในใจเขายืนยันกับเอเวอร์ลินว่าเจลีอาจจะแค่ออกไปเดินเล่นหรือหาเวลาส่วนตัวแต่ยิ่งเจลีหายตัวไปนานเท่าไหร่เอเวอร์ลินก็ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นเท่านั้นพอช่วงบ่ายครอบครับว่าเริ่มตื่นตระหนกรถยนต์ของเจลียังคงจอดอยู่ในโรงรถและไม่มีร่องรอยของเธอในบ้านเอเวอร์ลินค้นหาทุกห้องเรียกชื่อแม่ของเธอออกมาด้วยความสับสน และความตื่นตระหนกที่เพิ่มขึ้นแมทธิวผู้ที่มักเป็นคนสงบเสนอว่าพวกเขาควรติดต่อตำรวจเมื่อเจ้า หน้าที่มาถึงเขาสวมหน้ากากที่ดีที่สุดแต่ภายในใจเขาถูกความกลัวครอบงำว่าความลับที่เขาปกปิดมานานหลายเดือนกำลังจะถูกเปิดเผยนักสืบอันเดรียแลงสตันนันกสืบผู้เชี่ยวชาญที่มีความคิดเฉียบคมรับผิดชอบคดีนี้ทันทีเธอเริ่มสอบถามเอเวอร์ลินเกี่ยวกับการหายตัวไปของเจลีถามถึงปัญหาใดๆที่เจลีอาจเผชิญเอเวอร์ลินแม้จะสับสนและเศร้าโศกก็จำได้ว่าแม่ของเธอดูห่างเหินผิดปกติในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เธอก็คิดว่ามันมาจากความเครียดเรื่องสุขภาพและการย้ายมาอยู่บ้านฮาโลเอเวอร์ลินไม่รู้เลยว่าชีวิตของเจลีเต็มไปด้วย เรื่องซับซ้อนมากกว่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปเป็นวันๆนักสืบแลงสตัน และทีมงานของเธอค้นหาพื้นที่ โดยละเอียดตามทุกเบาะแสที่เป็นไปได้การค้นหาได้กลายเป็นความพยายามที่กินเวลาทั้งหมด แต่เจลีก็ยังคงหายตัวไปไม่มีใครพบเธอจนกระทั่งวันที่ 3 เมื่อกลุ่มนักเดินป่าบังเอิญพบศพในพื้นที่ป่ารกชัฏห่างไกลบนชานเมืองฮุสตัน เรื่องราวปริศนาเริ่มคลี่คลายในทางที่น่าตกใจ การค้นพบนั้นน่าหวาดผวาศพของเจลีถูกพบห่างออกจากเส้นทางแคบๆเพียงเล็กน้อยซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้หนาแน่นพื้นที่นั้นเงียบสงัดราวกับถูกเลือกอย่างจงใจเพื่อปกปิดความผิดที่เกิดเหตุโหดร้ายมากมีบาดแผลลึกและขรุขระที่คอของเธอบ่งบอกว่าเธอถูกโจมตีอย่างรุนแรงเสื้อผ้าของเธอฉีกขาดและมีร่องรอยการต่อสู้บนพื้นดินโดยรอบ สายตาที่ช่ำชองของนักสืบแลงสตันสังเกตเห็นรายละเอียดชวนขนหัวลุกทันทีนี่ไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดาแต่เป็นการฆาตกรรมสิ่งที่ทำให้ผู้สอบสวนรู้สึกสะเทือนใจที่สุดคือการตระหนักว่าจีลีกำลังจะคลอดลูกในไม่ช้าผ้าปูเตียงเปื้อนเลือดที่เธอคว้าไว้ในมือบ่งบอกว่าเธอพยายามปกป้องตัวเองแต่มันก็สายเกินไปเจ้าหน้าที่ยืนยันตัวตนของจีลีได้อย่างรวดเร็วและคดีนี้ก็กลายเป็นการสอบสวนคดีฆาตกรรมในทันทีปฏิกิริยาของสาธารณชนเต็มไปด้วยความไม่เชื่อครอบครัวฮาโลที่เคยถูกมองว่าเป็นแบบอย่างแห่งศรัทธาและความเหมาะสมกลับถูกผลัก ก็เข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุเอเวอร์ลินเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการสูญเสียแม่ของเธออย่างโหดร้ายเธอไม่อาจเข้าใจได้ว่าใครจะทำเรื่องแบบนี้หรือทำไมใครบางคนถึงอยากทำร้ายจีลีเธอเป็นคนที่ต้อนรับแม่เข้ามาในบ้านของพวกเขาและตอนนี้เธอกลับต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนได้จากการสูญเสียแม่ในลักษณะที่น่ากลัวที่สุดในขณะเดียวกันแมทธิวแสดงบทบาทของเขาได้ดีเขาแสดงความเศร้าโศกอย่างเปิดเผยท่าทีของเขาเหมือนชายคนหนึ่ง ที่กำลังเผชิญกับความสูญเสียของคนที่รักแต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทความจริงอีกด้านกลับกดดันเขา เขาหวาดกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผยในที่สุดเขารู้ว่าการมีส่วนของเขาไม่ว่าจะดูไม่เกี่ยวข้องเพียงใดก็ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ตลอดไปความกลัวจากการถูกเปิดเผยครอบงำเขาและเขาเริ่มหลบหนีจากตัวเองห่างเหินจากการสอบสวนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นักสืบแลงสตันมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบและไม่ลดและในการตามหาความยุติธรรมเธอมุ่งเน้นไปที่คนใกล้ชิดเจียก่อนโดยเริ่มจากครอบครัวฮาโลเมื่อเธอเจาะลึกเข้าไปในชีวิตของพวกเขาเธอก็เริ่มค้นพบความลับมากมายที่จะพลิกการสอบสวนนี้ไปในทางที่ไม่มีใครคาดคิดแต่ในขณะนั้นเมื่อศพของ เจลีฟอสเตอร์ถูกพบในป่าคดีนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อนักสืบอันเดรียแลงสตันเริ่มรวบรวมหลักฐานการสอบสวนก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางในลักษณะที่ไม่คาดคิดรายละเอียดเกี่ยวกับการฆาตกรรมของเจลีฟอสเตอร์ดูเหมือนจะชี้ไปในทิศทางเดียวทิศทางที่จะทำลายชื่อเสียงของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นที่รักในไม่ช้าแลงสตันมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์รอบตัวเจลีโดยเริ่มจากลูกสาวของเธอเอเวอร์ลินและลูกเขยบาหลวงแมทธิวฮาโลทั้งสองดูเหมือนจะสั่นคลอน จากการสูญเสียเจลีแต่พฤติกรรมของพวกเขาก็ดูผิดปกติในแบบที่แตกต่างกันความเสียรัก ห้าศพของเอเวอร์ลินดูแท้จริง แต่มีความรู้สึกไม่สบายใจในวิธีที่เธอหลีกเลี่ยงการสบตาเมื่อถูกถามถึงแมทธิวในทางกลับกันดูเหมือน จะสงบเกินไปเขากำลังซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังท่าทีที่เยือกเย็นราวกับพยายามหลีกเลี่ยงออกความโกลาหล ที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเขาความก้าวหน้าครั้งแรกของแลงสตันเกิดขึ้นเมื่อเธอตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์ของครอบครัวแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่ชี้ให้เห็นถึงความผิดโดยตรงแต่ก็มีสายโทรออกในเวลาดึกหลายสายระหว่างแมทธิวกับหมายเลขที่ไม่ปรากฏชื่อช่วงเวลานั้นน่าสงสัยการฆาตกรรมของจิลีเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากสายเหล่านี้และบันทึกโทรศัพท์แสดงให้เห็นว่ามีสายหนึ่งที่โทรออกเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จิลีจะหายตัวไปแลงสตันขุดลึกลงไปพยายามค้นหาว่าหมายเลขที่ไม่ปรากฏชื่อนี้เป็นของใครแต่คำตอบยังคงคลุมเครือจากนั้นนักสืบหันความสนใจไปที่การเงินของครอบครัวแม้ครอบครัวฮาโลจะดูใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายจากภายนอกแต่พวกเขากลับมีการจ่ายเงินจำนวนมหาศาลที่ไม่สามารถอธิบายได้เข้าไปยังบัญชีในชื่อของจีลีในตอนแรกดูเหมือนว่า จะเป็นเพียงความผิดพลาด หรือการตอบสนองเกินเหตุต่อความต้องการของสมาชิกในครอบครัวแต่เมื่อแลงสตันตรวจสอบบัญชีของการทำธุรกรรม ความจริงที่น่าขนลุกก็เริ่มปรากฏการชำระเงินเหล่านี้เริ่มขึ้นไม่นานหลังจากที่จีลีย้ายมาอยู่กับครอบครัวซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่เธอมีความสัมพันธ์กับแมทธิวยิ่งแลงสตันค้นพบมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างบาทหลวงและจีลีไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมชั่วคราวแต่มันพัฒนาไปสู่บางสิ่งที่ดำมืดและอันตรายกว่ามากเมื่อเธอตรวจสอบไฟล์คดีอีกครั้งแลงสตันเริ่มเห็นรูปแบบในพฤติกรรมของคนใกล้ชิดจีลีเอเวอร์ลินไม่เคยรู้ถึงความจริงและชุมชนถูกหลอกลวงโดยชายคนหนึ่งที่พวกเขาไว้ใจในการดูแลจิตวิญญาณของพวกเขาแต่แรงจูงใจในการฆาตกรรมคืออะไรอะไรผลักดันให้แมทธิวทำสิ่งนี้ ความก้าวหน้าเกิดขึ้นเมื่อแลงสตันตรวจสอบที่เกิดเหตุการสอบสวนเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่าคอของจิลีถูกกรีด ด้วยมีดที่พบใกล้ๆเป็นการโจมตีที่รุนแรงและส่วนตัวซึ่งบ่งบอกว่าฆาตกรใกล้ชิดกับเหยื่อนี่ไม่ใช่การกระทำรุนแรงแบบสุ่มแต่เป็นบางสิ่งที่มีการวางแผนอย่างละเอียดและมันบ่งบอกว่าฆาตกรรู้จักจีลีอย่างลึกซึ้งเมื่อแลงสตันตรวจสอบหลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างแมทธิวกับการฆาตกรรมเริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้นการขุดค้นเพิ่มเติมในสิ่งของ ส่วนตัวของจีลีเผยให้เห็นการค้นพบที่น่าตกใจภายในห้องของเธอ แลงสตันพบสมุดบันทึกของจีลีคำพูดของเธอเองในไดอารี่เล่าถึงรายละเอียดความสัมพันธ์ลับกับแมทธิวรวมถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้และความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับเอเวอร์ลินจีลีเขียนเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ในสมุดบันทึกและความกลัวของเธอว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเอเวอร์ลินค้นพบความจริงเธอวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับลูกสาวของเธอแต่เธอกลับไม่มีโอกาสเลยบันทึกสุดท้ายที่เขียนเพียงไม่กี่วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิตบ่งบอกถึงการตัดสินใจที่จะเปิดเผยทุกอย่างให้เอเวอร์ลินรู้ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจทำลายชีวิต และงานรับใช้ศาสนาของแมทธิวลงได้แลงสตันรู้ในขณะนั้นว่าแมทธิวต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อหลักฐานเพิ่มมากขึ้น เธอได้รับหมายค้นสำหรับทรัพย์สินส่วนตัวของเขาและสำนักงานในโบสถ์การสอบสวนทางการเงินของบาทหลวง ก็เร่งดำเนินการและไม่นานก็พบหลักฐานที่ชี้ชัดมากขึ้นว่าเชื่อมโยงเขาเข้ากับการฆาตกรรมของเจลีการตรวจ DNA ยืนยันว่าแมทธิวคือพ่อของเด็กที่เจลีกำลังตั้งครรภ์ยืนยันความจริงที่น่าตกใจว่าบาทหลวงผู้เป็นคนของพระเจ้าได้ฆ่าคนรักของเขาเพื่อป้องกันไม่ให้เธอเปิดเผยเรื่องอื้อฉาวที่อาจทำลายเขาได้กำแพงกำลังปิดล้อมแมทธิวชุมชน ที่เคยไว้ใจเขาเคารพเขากำลังจะรู้ความจริงการไล่ล่าความยุติธรรมอย่างไม่ลดละของนักสืบแล มอสตันเริ่มคลี่คลายชีวิตของชายคนหนึ่งที่สร้างโลกของเขาบนพื้นฐานของคำโกหกความลับและการควบคุมแต่การเปิดเผยที่น่าตกใจที่สุดยังคงอยู่แมทธิวจะไปไกลแค่ไหนเพื่อปกป้องความลับของเขา และเขาจะทำอะไรตอนนี้เมื่อความจริงถูกเปิดเผย การสอบสวนยังห่างไกลจากจุดจบและคำตอบที่รออยู่ข้างหน้าจะเปิดโปงความลึกของการทรยศ ที่ไม่มีใครคาดคิดการพิจารณาคดีของบาทหลวงแมทธิวฮาโลกลายเป็นที่สนใจขององค์เมืองฮุสตันเคยเป็นแบบอย่างแห่งคุณธรรมเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมโหดของโจลีฟอสเตอร์แม่ยายของเขาห้องพิจารณาคดีเตะ มองไปด้วยผู้ชมจำนวนมากที่เคยมองว่าเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เชื่อถือได้ข่าวความสัมพันธ์ลับ และการเปิดเผยที่น่าตกใจว่าแมทธิวคือพ่อของลูกในครรภ์ของเจลีส่งแรงกระเพื่อมแห่งความไม่เชื่อไปทั่วชุมชนบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความตึงเครียดเอเวอร์ลินฮาโลหญิงสาวที่ถูกหักหลังจนแตกสลายนั่งอยู่แถวหน้าความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่และการทรยศโดยผู้ชายที่เธอเคยเรียกว่าสามีมันหนักเกินกว่าที่เธอจะทนได้เธอกอดลูกๆของเธอไว้แน่นดวงตาของเธอแดงก่ำจากการร้องไห้หลายวันด้วยความเศร้าโศกและความโกรธเมื่อการ พิจารณาคดีดำเนินไปหลักฐานที่มัดตัวแมทธิวนั้นปฏิเสธ ไม่ได้นักสืบอันเดรียแลงสตันนำเสนอคดีที่น่ากลัวอย่างละเอียดเล่าถึงวิธีที่ความสัมพันธ์ลับของบาทหลวงกับจีลีได้พัฒนาไปสู่การเผชิญหน้าที่นำไปสู่ความตายการให้การเกี่ยวกับการชำระเงินลับเข้าบัญชีของจีลีบันทึกโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงแมทธิวกับคืนเกิดเหตุและหลักฐาน DNA ที่ยืนยันว่าเขาเป็นพ่อของลูกในครรภ์ของจีลีทั้งหมดนี้วาดภาพของชายคนหนึ่งที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตที่เขาสร้างขึ้นอย่างระมัดระวังหลักฐานที่ชวนขนหัวลุกที่สุดคือสมุดบันทึก ของเจลีซึ่งกลายเป็นส่วนสำคัญของคดีในนั้น เจลีเขียนเกี่ยวกับความกลัวที่เพิ่มขึ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากความสัมพันธ์ลับของเธอกับแบมทิวถูกเปิดเผยเธอวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับเอเวอร์ลินแต่บันทึกสุดท้ายในสมุดบันทึกแสดงอให้เห็นว่าเธอกลัวจนไม่กล้าทำตามแผนความกลัวของเธอไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลเพราะมันชัดเจนแล้วว่าความสิ้นหวังของแมทธิวในการปกปิดความสัมพันธ์ลับนี้ได้ผลักดันให้เขาลงมือฆาตกรรมอย่างไรก็ตามฝ่ายจำเลยพยายามลดความน่าเชื่อถือของหลักฐาน โดยกล่าวหาว่าจีลีเป็นผู้หญิงที่ไม่มั่นคงและสร้างเรื่องความสัมพันธ์ลับขึ้น เพื่อทำลายชีวิตของแมทธิวพวกเขาโต้แย้งว่าไม่มีหลักฐานโดยตรงที่แสดงว่าแมทธิวฆ่าจีลีมีเพียงหลักฐานทางอ้อมเท่านั้นพวกเขาพยายามอ้างว่าการเสียชีวิตของจีลีเป็นการกระทำรุนแรงแบบสุ่มที่อาจมีคนอื่นเป็นผู้กระทำแต่คณะลูกขุนไม่เชื่อน้ำหนักของหลักฐานมากเกินกว่าจะละเลยได้และภาพของชายคนหนึ่งที่พร้อมจะฆ่าเพื่อปกป้องชื่อเสียงของเขาสะท้อนอยู่ในใจลึกๆของพวกเขาในวันสุดท้ายของการพิจารณาคดีแมทธิวขึ้นให้การเขาดูเหมือนคนแตกสลาย บุคลิกที่เคยมั่นใจของเขาตอนนี้พังทลายลงจากน้ำหนักของการกล่าวหาดวงตาของเขาดูว่างเปล่าราวกับว่าเขาไม่อาจรู้จักตัวเองที่กลายเป็นในตอนนี้เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาอ้างว่าเขารักเอเวอร์ลินและไม่เคยตั้งใจให้เรื่องราวบานปลายจนควบคุมไม่ได้เขาอ้างว่าเจลีหมกมุ่นอยู่กับเขาและคำขู่ที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ลับของพวกเขานั้นไม่มีมูลแต่ยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่หน้ากากก็ยิ่งแตกร้าวมากขึ้นคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่สามารถรักษาความน่าเชื่อถือใดๆได้กลับยิ่งทำให้คณะลูกขุนสงสัยมากขึ้นเมื่อคำตัดสินถูกประกาศออกมาในที่สุดห้องพิจารณาคดีเงียบงันแมทธิวฮาโลถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมระดับแรกและความตกตะลึงที่กระจายไปทั่วห้องนั้นรู้สึกได้อย่างชัดเจนเอเวอร์ลินใบหน้าซีดและมือสั่นเธอปล่อยโฮออกมาเมื่อน้ำหนักของคำตัดสินเริ่มตกกระทบเธอสูญเสียแม่และตอนนี้เธอก็สูญเสียผู้ชายที่เธอเคยมอบใจให้มันจบแล้วชายผู้ที่เคยเทศเรื่องศรัทธาและความศีลธรรมให้กับคริสตจักรของเขากลายเป็นนักโทษคดีฆาตกรรมชีวิตของเขาพังทลายแมทธิวถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวคำตัดสินนี้รู้สึกเหมือนจุดจบที่ขอ เมื่อคืนของเรื่องราวที่บิดเบี้ยวแห่งการทรยศในเดือนต่อมาครอบครัวฮาโลพยายามสร้างชีวิตใหม่แม้ว่าบาดแผลจากอดีต จะยังคงอยู่เอเวอร์ลินต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวด จากการสูญเสียทั้งแม่และสามีและน้ำหนักของการทายรถก็หนักเกินกว่าจะแบกรับไหวโบสถ์เองก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกันคริสตจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองและมองหาบาทหลวงฮาโลเป็นผู้นำกำลังพังทลายสมาชิกหลายคนออกจากโบสถ์ด้วยความผิดหวังและหัวใจที่แตกสลายจากการเปิดเผยความลับดำมืดของบาทหลวง ส่วนนักสืบแลงสตันคดีนี้ยังคงติดอยู่ในใจของเธอแม้ หลังจากการพิจารณาคดีสิ้นสุดลงเธอมักจะพบว่าตัวเองครุ่นคิดถึงพลังทำลายล้างของความลับและวิธีที่มันสามารถฉีกชีวิตให้พังทลายได้ในแบบที่เลวร้ายที่สุดคดีฮาโลเป็นเครื่องเตือนใจอย่างโศกนาฏกรรมว่าแม้แต่ผู้ที่ดูเหมือนจะชอบธรรมที่สุดก็ยังสามารถกระทำการที่มืดมนที่สุดได้สำหรับชุมชนการพิจารณาคดีนี้เป็นจุดจบของยุคสมัยโบสถ์เฟสวูดจะไม่มีวันเหมือนเดิม และมรดกของบาทหลวงแมทธิวฮาโลถูกทำให้แปดเปื้อนไปตลอดกาลด้วยความจริงอันโหดร้ายของชีวิตลับของเขาความยุติธรรม ที่ได้รับการปฏิบัติแม้จะจำเป็นเพียงใดก็ไม่อาจลบล้างบาดแผลลึกที่เกิดจากการทรยศของเขาได้ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจวิดีโอนี้สำหรับเนื้อหาอาชญากรรมเพิ่มเติมและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นหรือทฤษฎีของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างดูแลตัวเองและเจอกันในวิดีโอหน้า